สวยหมดเลยนะ
จะสวยหมดเลยครับผม
ใช่ ค่ะมาในชุดผ้าไทยย้อมครามนะคะลายมอไอ้ลายขอนะคะ
ใช่ ลายก่อนะครับลาดบัวหลวง ครับ ลาดบัวหลวงผมจำท่านประธานสภาวัฒนธรรมลาดบัวหลวงนะครับเขาบอกว่า
ค่ะ
น้องคนสุดท้องนะครับหรือว่าอะไรคนสุดท้าย
โอ้ประธานสภาวัฒนธรรมจะต่อว่าอยู่เรื่อยๆค่ะว่าเป็นลูกเมียน้อยบอกไม่ใช่
ใช่ ลูกเมียน้อยใช่เพราะเวลามีอย่างเนี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วผมไม่อยากพูดเดี๋ยวเข้าตัว
ค่ะ รู้สึกว่าแม่บ้านจะฟังอยู่นะคะ
ใช่ ครับผม ครับเจ้าหน้าที่ครับ ใกล้หมดหรือยังอาจารย์ เขากระบาดไปแล้วว่ามีเหลืออ๋อยังเหลืออีก4ท่าน ยังเยอะใช่ไหมครับ แล้วทีนี้โพยผม57นะ
ค่ะ ค่ะเรียนเชิญนะคะ จากบ้านแพรกนะคะนำโดยคุณอำเภอบ้านแพรกในชุดลายขอพระราชทานและคุณวาสนา
นะครับเราเริ่มที่30 31นะครับอาจารย์สิริพร30 31อยู่นู่นแล้วจ้ะ แล้วก็ตามแต่ว่าอยู่เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย นะครับอยู่เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยกับขอบพระคุณทุกท่านนะครับนี่คือน้ำใจที่หลายท่านมอบให้แก่สำนักงานวัฒนธรรมและสภาวัฒนธรรมครับ ครับสง่างามจริงๆนะครับเราใช้เวลามานะครับ1 ชั่วโมงเสร็จแล้วแต่ก็ยังไม่หมดสำหรับความสง่างามบนเวทีแห่งนี้อยากจะอนุรักษ์นะครับวัฒนธรรมพระนครศรีอยุธยานะครับในชุดไทยห่มสบายทั้งคู่เลยนะครับทั้งคู่เลย
ค่ะ